She la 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 boom boom she lay. She la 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 boom boom she
Say she wanna walk on me now. Burn up your body like you gasolina. Mommy, you got me coming lento on me now.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ City Turbo พันเทอร์โบ
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
พันเทอร์โบอีกแล้วเหรอ
ใช่ แต่ตัวนี้จะเป็นหน้าประตู
อ่าเป็นแฮชแบ็ก
หน้าประตูใช่สำหรับครอบครัวเล็กๆ เล็กๆขับในเมือง
ครอบครัว
ส่งลูกโรงเรียน มีรถคันใหญ่อยู่แล้ว อยากได้รถคันเล็กๆ เดี๋ยวนี้สบายแล้ว พันเทอร์โบไม่ใช่เล่นๆ อัตราเร่งดี
เอ่อคันที่แล้วที่เราไป test ก็เอาเรื่องนะ
เหมือนกัน ใช่เหมือนกัน
เครื่องเดียวกัน
ใช่
อืมฮึ
ขับทางไกลสบายแล้วเดี๋ยวนี้เครื่องเล็กก็ขับได้แล้ว มันเพิ่มเทอร์โบเข้ามาอ๋อตัวนี้เป็นเป็นปีสองพันยี่สิบสองนะครับ
อ๋อ ปีใหม่นี่
สีดำตามนี้เลย
สีดำนี่มันมันเท่มากๆเลยนะครับ
มีรอยนิดนึง รอยเจ้าของเดิมโดนมานิดนึง
อ่าฮะ
เฉียดน่าจะเฉียดมานิดนึง อันนี้เดี๋ยวจัดการให้
อ่า ตามตามลักษณะมือใหม่อันอันนี้
นะ
อันนี้ง่าย ๆ
ครับ
อันนี้ง่าย ๆนะครับ
เดี๋ยวจัดการให้ อันนี้ก็เป็นสเกิร์ตรอบคันเหมือนเดิมนะครับ ยาง ยางตัวนี้เป็น Maxxis นะครับ Maxxis Maxxis ปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ
นี่นะครับ
ยี่สิบสี่
ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ยางใหม่นะ
ใช้ยาวๆ อีกประมาณ สามสี่ ปีก็ใช้ได้เลย มาดูกัน มาดูรอบคันกันก่อน นี่นะ อันนี้ติดเครื่องอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่ติดเครื่องอยู่ให้ฟังเสียงกันเลย
นี่เหมือนเดิม เหมือนเดิมพันเทอร์โบ
วี เทค Turbo นะครับ
สเกิร์ตสวย แล้วก็ลูกค้าติดเพิ่มมา
อ่า
มีกล้องหลังให้แล้วนะ
ติดกล้องมองหลังแสดงว่าเปลี่ยนจอด้วยสิ
อ่าเปลี่ยนจอมาแล้วด้วย นี่ลูกค้าติดเพิ่มมานะ
ครับ
อืมโอเค คันนี้ประวัติเป็นไงพี่
คันนี้เหรอ คันนี้ลูกค้าไปเอารถที่ใหญ่ขึ้น
อืม
ครับคันนี้ลูกค้าไปเอารถที่ใหญ่ขึ้น
ครอบครัวใหญ่ขึ้น
ก็ครอบครัวเท่าเดิมแหละ แต่ว่ากำลังมากขึ้น นี่กำลังการซื้อมากขึ้น
กำลัง อ๋อ
ก็ขยับขยายไปตัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับ
อืม
เราก็เลยได้โอกาสโชคดีแหละ โชคดีที่ได้รถสวยเข้ามาอีกคันหนึ่งนะครับ
ครับผม อ๋อก็คือลูกค้าจะเปลี่ยนรถแล้วก็
ให้เราปิดไฟแนนซ์ให้
ให้เราเปลี่ยนเป็นใน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพื่อจะไปออกคันใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับไปออกคันใหม่เรียบร้อยแล้วแหละ
โอเค รอบคัน <coughs> รอบคันดูแล้วนะ ไป
<laughs> ครับผม
ไปดูข้างในกัน
ไปลองขับกัน
อะไรบ้าง
อันนี้จอเปลี่ยนมาแล้วนะครับ
เป็น Android อ่ะนะ นี่ Bluetooth
อ่าเป็นจอ Android Apple CarPlay รองรับ
เอาในตัวนี้ให้ตั้งค่า ไปครับ ไปลองขับกันดู คันนี้อยู่ไม่อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน หกร้อยสี่สิบนะครับ
ให้ดูไมล์แท้ๆนั้นนะครับ
โอ้ย
โอ้ย
จิกดาวเลยครับ อ๋อน้ำมันเต็มถังไปไหนดี
เขาดีไซน์มาดีนะ เขาดีไซน์รถออกมาให้ กำลังของเครื่องเนี่ยมันปรูดปราดปราดเปรียว
อืม
ขับในเมืองได้แบบว่า โอ้โห นี่ถุงเดิมยังอยู่เลยว่ะ ถุงเดิมยังไม่แกะเลยว่ะ
ขับคล่องเลยในเมืองอ่ะคล่องตัวมากหาที่จอดก็ง่าย
อืม หาที่จอดรถง่าย ขับง่ายจอดสะดวก ปรูดปราดปราดเปรียว คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ
ไหนไฟ ไฟไม่ติดสักดวงนี่จะได้ขอส่วนลดหน่อย
หาไฟไม่ติดสักดวงเหรอ
อืม
อ้าว ตรงกลางก็ติดให้ดูหลังคาเหมือนเดิมนะครับ หลังคาขาวขาวใสๆนะครับ เสา A เสา B ไม่มีริ้วรอยใดๆนะครับ
ไฟรถใหม่
ข้างหลังก็กว้างขวาง ไม่ได้เป็นเบาะหนังนะ คันนี้ไม่ได้เป็นเบาะหนังนะ แต่พอไม่เป็นเบาะหนังเนี่ย มันก็บอกได้เลยนะว่ารถใช้มากหรือใช้น้อย เพราะว่าเบาะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ เบาะนี่แบบว่ายังใหม่ๆ ยังมีกลิ่นอยู่เลยอ่ะ ยังมีกลิ่นรถใหม่อยู่เลยอ่ะ
เบาะแบบนี้ผมชอบนะมันนั่งสบาย มันนิ่มกว่าเบาะหนังอ่ะ
อืม มันมันไม่ร้อนเหมือนเบาะหนัง อันนั้นอะไรฮะ
อันนี้รอบรอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะ
รอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใช่ไหมครับ
เมื่อวันที่แปด เดือนเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ครั้งตัดไปเฮ้ย <laughs>
<laughs> อืม
เปลี่ยนเมื่อวันที่แปดเดือนสี่ หกแปดนะครับตอนเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันสามร้อย
อ่า
รอบครั้งต่อไปก็เดือนเดือนสิบ
คือเพิ่งเข้า maintenance ศูนย์มาเมื่อไม่นานมานี้เองนะดูจากเลขไมล์ที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นี้
รอบห้าหมื่น
นะครับ
เนี่ยบริษัทอาริยามอเตอร์บุรีรัมย์
แอร์แบ็ก แอร์แบ็กคู่
โอ้ ไม่มีอะไรจะตำหนิเหมือนกัน
โอ้ย แอร์เย็นดีวะ แอร์เย็นฉ่ำวะ
คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่พี่
คันนี้เหรอครับ คันนี้เนี่ยเป็นแฮชแบ็กปี สองพันยี่สิบสอง นะ รถสามปีวิ่ง สี่หมื่น กว่า
อืม
สี่สองห้า แล้วกัน
สี่สองห้า
สี่แสนสองหมื่นห้า
อืมราคาดี
อืม ประหยัดเงินน้อยๆก็สองแสนอะ กับรถใหม่อะ
อืม วัยรุ่นเล่นกันนะ
อืม ใช่
วัยรุ่นเอาไปแต่งกัน ขับสนุกมากอืม
จัดเต็มเช่นเคย ชักจะหลงรัก พันเทอร์โบของ Honda แล้วนะฮะ
ใช่เอาจริงๆแล้วอ่ะผมว่าเป็นสาวกนิสสันนะ
อ่า
อ่าผมไม่ได้จับมาได้จับ Honda ก็
มีหวั่นไหว
ดีอ่ะ ดีอ่ะ
มีหวั่นไหว
คันนี้จัดได้เต็มไหมพี่
คันนี้จัดได้เต็มครับ
ปีสองพันยี่สิบสองอ่ะนะ
ใช่ใช่ปีสองพันยี่สิบสองนะ
เพิ่งสามปี มันเข้าปีที่สามปีที่ปีที่สามก็ประมาณปลายปลายปี
ใช่
รู้สึกว่า ทะเบียนจะหมดตอนตุลา
อืมก็เป็น
ยังมีอยู่
ยี่สิบสองปลายปี
อืม
ได้ไปก็เท่ากับว่ารถสองปีนิดๆประมาณอย่างนั้น
โอเคอยู่นะ ผมชอบนะผมแบบนี้ นั่งนิ่มนั่งสบาย
นะนั่งสบายนะแต่ว่ามันต้องดูแลหน่อยแหละ
อืม
มันไม่เหมือนเบาะหนังเบาะหนังมันเลอะน้ำเลอะอะไรเช็ดได้
อืม
แต่ถ้าเบาะผ้าก็ ดูแลมันหน่อยนะครับ ดูอัตราเร่งกันอีกที
ไป กระทืบครับ
โอ้โห เครื่อง VTEC พันเทอร์โบนี่นึกว่า
นี่แปดสิบแล้ว
นึกว่าเครื่องพันแปดนึกว่าเครื่องสองพันนึกว่าออกตัว ใช้ได้เลย
นะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ
อืมแจ๋วเลย
ลงไปก็ เติมน้ำมันขับอย่างเดียวช่วงล่างอะไรก็ดี
ใช่
รถใหม่อะนะ เออต้องย้ำอีกครั้งว่า รถใหม่อะนะเออ
<laughs> เล่นรถใหม่แล้วสบายใจนะครับ ขอย้ำอีกรอบนะครับ รถของเราทุกคันนะครับ ไม่มีการชนหนัก ไม่มีอุบัติเหตุหนัก ไม่มีการพลิกคว่ำหากซื้อรถของเราไปแล้วเราไปตรวจเจอนะครับ ว่ามีอุบัติเหตุหนักมา มีการชนพลิกคว่ำอะไรมาเนี่ย เอามาคืนนะครับ เรารับคืนเต็มจำนวน นะครับ ทุกคัน
ไปดูห้องเครื่องกันหน่อย
ไปดูห้องเครื่องกัน ฝากระโปรงเป็นไงครับ
เดิม เดิมไม่มีอะไรขยับเลย สติ๊กเกอร์อยู่ครบ บางวาง ได้ยินไหม โอ้โห
ใสๆเลยนะ
เดิมครับเดิม เดิมไม่มีรอยแกะเดิมครับ แล้วก็ อยู่ครบ ตาม
แบตเตอรี่ปีหกเจ็ดนะครับลงวันที่เรียบร้อย ทุกอย่างเดิมๆหมด
เครื่องเงียบ
นะครับ เดิมๆหมด นี่เราให้ฟังแบบเสียงเครื่องพร้อมกับเปิดแอร์ด้วยนะครับ นะครับ นี่เทคโนโลยี Earth Wheel VTEC Turbo โอ้ หาสวยกว่านี้ได้ที่ไหนอีกเนี่ย
ที่บ้านผมไง
<laughs>